ระหว่างรอนะครับ เราก็มาเด็ด ใบกะเพรานะครับไว้กินนะครับ พืชผักพวกนี้เราจะใช้น้ำในบ่อปลานะครับ ทำการรดนะครับ เท่ากับว่า ถ้าได้น้ำจากบ่อปลาเนี่ยก็เท่ากับว่าเป็นปุ๋ยชั้นยอดเลยนะครับ เลือกเอาเฉพาะใบใหญ่ๆนะครับ ใบเล็กๆก็ปล่อยไว้นะครับให้มันโต วันนี้เราจะมาเพาะพันธุ์ปลาดุกรัสเซียนะครับส่งท้ายปี 2021 นะครับ ปลาดุกพวกนี้เราคัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเอามาใส่รองพักไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ถ่ายน้ำออกหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการฉีดฮอร์โมนเลยนะครับ ปลาที่เราเห็นเนี่ย4ตัวนะครับจะเป็น ตัว เมีย2ตัวผู้2นะครับเราผสมฮอร์โมนในอัตราส่วนสำหรับฉีดปลานะครับ2กิโลนะครับ ปกติเนี่ยตัวเมียกับตัวผู้เนี่ยจะใช้โดสแยกกันนะครับแต่เพราะว่าตัวผู้เนี่ยมันตัวเล็กนะครับน้ำหนักมันไม่ถึงกิโลนะครับเราก็จะผสมเป็นโดสตัวเมียเลยนะครับ2กิโลนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยก็มา แบ่งฉีดตัวผู้เอานะครับ นี่คือฮอร์โมนตัวที่เราผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะฉีดตัวใหญ่ก่อนแล้วกันตัวใหญ่จะ ใช้ฮอร์โมนค่อนข้างเยอะกว่านะครับเพราะว่าตัวใหญ่กว่านะผสมฮอร์โมนแล้วเราก็แบ่งเฉลี่ยฉีดเท่าๆกันนะครับ ฉีดบริเวณ ข้างๆลำตัวนะครับ บริเวณคีบหลังตรงนี้นะครับข้างๆลำตัว ค่อยๆดึงเข็มออกนะครับกันยาไหลย้อนกลับนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเมียอีกหนึ่งตัวนะครับสองตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ เวลาฉีดฮอร์โมนครับแทงเข็มสวนขึ้นไปทางด้านหัวปลานะครับอย่าแทงลงสวนกลับทางนี้นะครับ ฮอร์โมนที่เหลือก็จะเหลือประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็แบ่งฉีดตัวผู้2ตัวเท่าๆกันนะครับ หลังฉีดฮอร์โมนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาปล่อยในบ่อ ที่เราเตรียมไว้นะครับเพื่อให้ปลามันไล่ผสมพันธุ์กันเองตามธรรมชาตินะครับปลาดุกรัสเซียเนี่ยมันสามารถผสมพันธุ์กันเองได้ตามธรรมชาตินะครับ หลังฉีดฮอร์โมนแล้วนะครับก็ทิ้งไว้ 8-12 ชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยว เรามาดูกันนะครับปลามันจะไข่ติดบริเวณรังเทียมที่เราเตรียมไว้นะครับอาจจะมีมาติดบริเวณด้านนอกก็ไม่เป็นไรนะครับ